คุณเงียบไปเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแม่ต้อมจะเปิดไพ่ให้นะคะว่าหัวใจว้าวุ่นของคุณเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณเงียบไปนะเขาจะติดต่อกลับมาไหมแม่ต้อมจะเลือกไพ่สามใบนะคะ เขาจะติดต่อมาไหมเขาจะว้าวุ่นไหมนะเขาจะว้าวุ่นใจหรือเปล่านะคะ อ่าไพ่ใบแรกโอ้ยบอกได้เลยว่าเขาจะเฝ้ารอคุณมากๆเลยนะ ถ้าคุณเงียบไปไม่ตอบไม่ติดต่อไม่ตอบอะไรใดๆ เขาจะรอคอยคุณนะคะ ให้คุณนั้นติดต่อกลับมา เฝ้ารอคุณมากๆเลยนะคะ และเขาก็จะมีความว้าวุ่นใจ ลังเลว่าเฮ้ยคุณจะทิ้งเขาหรือเปล่า หรือคุณยังคิดถึงเขาหรือคุณงอนเขาหรือคุณคิดยังไงอยู่ เออเขาจะว้าวุ่นใจมากๆรอคอยคุณ ตั้งใจใจจดใจจ่อรอคอยคุณมากๆเลย เขาจะมีความหวังมากๆนะ ว่าคุณจะติดต่อกลับมาว่าคุณจะพูดคุยกับเขา นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เออ คุณจะตัดสินใจใดๆก็ตามในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อยู่ที่ตัวคุณเลยนะคะ แต่เขาบอกเลยนะว่า เออ เลิกกันก็เลิกกันยากอยู่นะ เพราะว่าตัวเขาเองก็ยังมั่นใจอ่ะ เออ ยัง ยังเหมือนหลอกตัวเองนะว่ายังไงเดี๋ยวคุณก็ต้องติดต่อมาอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวคุณเองก็อยากจะขอใช้ความคิดใช้สติก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีดีกว่า เอาเป็นว่ายังเลิกกันไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวก็ติดต่อหากันอยู่อยู่ดีนะจ๊ะ